ครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนคอยของโซลินอยด์วาล์วตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็จะเป็นจะเป็นกล่องตัวนี้นะครับ ได้ไปเนาะ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เอาออกได้ไหม อ๋อ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ก็เราก็หมุนหมุนออกได้เลยครับ หมุนธรรมดาครับ ครับ หมุนออกมาแล้วก็เอาออกมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะมีสปริง อันนิ่มนิ่มจับให้หน่อย ตรงนี้จะมีสปริงกับก้านนะครับ อันนี้ระวังมันหลุดนะครับ มันหลุดได้นะครับ อ่า แล้วก็ตัวใหม่นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ขนาด สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็มันหลุดแล้วนะครับ มันหลุดค่อนข้างง่ายครับ อ่ะ แล้วเราก็อันนี้จะเป็นวาล์วนะครับ ที่มันหลุดออกมา นี่เราก็ใส่เอาไว้ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ ใส่ไว้คืนตำแหน่งเหมือนเดิม โอเคครับ อันนิ่มใส่เลย
ใส่สิบสองโวลต์เหรอ
ใส่อันนี้ด้วย ใช่ สิบสอง โวลต์ นี่ครับ แล้วก็จะใส่ก้านกับสปริงเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุน ครับ หมุนไปให้ตึงๆมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ แค่นี้ก็สามารถใช้งาน สิบสอง โวลต์ ดี ซี ได้แล้วครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเวลาที่พี่ส่งกลับมาก็จะส่งแค่ชุดนี้มานะครับ ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ
ให้เขา